อันนั้นอ่ะเออนั่นแหละอันนั้นแหละ
นี่หนวดนึกว่าไส้ย่าง
สวัสดีค่ะลูกค้ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
นะฮะ
ก็ย่างเลย
เอาจานเช็ดให้ไอ้นาโนเอาจาน
คุณวิชุตาบอกว่าทานตั้งแต่
ใส่
ค่ะ
เอาเขียงไปล้างให้หน่อย รอแป๊บ
ปลาหมึกกำลังจะสุกแล้วนะคะลูกค้า
นะเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวเราจะลุยกันแล้ว
อย่าเพิ่งไปไหนดูพี่ต๋องก่อนนะ
นะครับ ติดเกาะแล้วจะติดใจติดเกาะไม่ได้มาเล่นๆลุยกันจริงๆกินจริงๆลูกค้าทำได้เราก็มีความสุขนะครับแล้วก็โห
กดแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็มาได้นะมาใช้คนละครึ่งกันได้นะค
แต่เมื่อวานเนี่ยน้องร้องไห้เลยพี่
ทำไมอ๋อที่ว่า
ะ
โอ้โห
นั่นลูกนะ เห็นเมื่อกี้
คุณแม่พลอยไปมาแล้ววันจันทร์อร่อยทุกอย่างเลย
เห็นแล้ว กินไม่ทิ้งเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่างผมจะเอามาทีละจานแล้วย่างเสร็จแล้วกินเสร็จแล้วค่อยไปเอาใหม่
ตัวเล็กก็มีให้นะคะสำหรับคนที่ไม่ทานตัวใหญ่นะ
แต่จะไม่เอามากองกอง
เขาเรียกว่าถ้าใครสายแบบว่ามินิ สายแบบว่า
ทีนี้สายกิน
สายกินแบบกับเพื่อนอ่ะกินปกติถ้าใครสายกินปกติก็กินไซส์นี้ได้นะครับ
เห็นตามร้านขายตัวนี้ก็30 บาทแล้วครับ
โอ้ตัวเนี้ยถ้ามีไปภูเก็ตเป็นพันแน่นอนพี่ เป็นพันแน่โอ้ นะฮะมาแล้ว จิ้มเลย มีดพร้อม ตะเกียบไหมพี่
จับเลยบอกอยากกินมากๆแต่อยู่ไกลจังว่างๆแวะมาทานนะคะร้านอยู่ใกล้แยกเทพารักษ์นะคะสมุทรปราการจ้า
นะเดี๋ยวน้องกิวให้อีกทีหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณอารุ
สวัสดีครับสวัสดีพี่
สวัสดีค่ะ
มา
ปลาหมึกจะสุกแล้วนะคะลูกค้า
อันนี้แค่หนวดก่อน โอ
แค่หนวดเหมือน้ไส้แล้ว
แค่หนวดก็ยาวแล้ว
นะฮะ ใช้มือหรือใช้ส้อมก็ได้ครับลุยเลย นะฮะไม่ชอบแห้งเนาะ
ครับเอาประมาณนี้ก็ได้ครับกลางๆครับ
ประมาณนี้ อันนี้นะฮะลูกค้าอันนี้แค่หนวดปลาหมึกนะภาพชัดไหมเอ่ย
จะเริ่มแล้วนะคะมาค่ะ
ไม่ ลุยเลยครับลุยเลยจะขออนุญาตเป็นคนย่างให้กับพี่ต๋องเอง นะครับ มาครับ
คุณว่าเราร้ายบอกว่าน้ำลายแตกเลยค่ะ
ดูว่าพี่ต๋องจะทำลายสถิติได้ไหมสำหรับวันนี้นะครับ
อ้อนพาลูกน้องมาเลี้ยง4 รอบแล้ว
ไม่เค็มนะไม่เค็ม
ไม่เค็มนะค
เค็มไหมพี่
ไม่เค็ม
ะ
เค็มบอกเค็มเลยนะไม่เตรียม
ไม่เค็มไม่เค็มจริง
เค็มบอกเค็มเลยนะครับ
ตอนแรกๆเพื่อนมาบอกอยู่ตอนแรกว่าเค็มเมื่อนานๆตอนนู้นอ่ะ
เพราะว่าถ้าลูกค้า complain แอดมินก็จะปรับเลยว่าเอ้ยมันเค็มมันเกิด
ตอนนี้คือเปลี่ยนแล้วครับ
ใช่เปลี่ยนแล้วครับ ขยับเลยขยับเลย กินเรื่อยๆหรือถ้ากินทีเดียวไม่ไหว
ผมจะกินเรื่อยๆครับ
อ๋อ
จะไม่แบบไม่ได้นักกินไว แต่นักกินเรื่อยๆนักกินจุ
แต่นักกินจุ นะครับนักกินไวนักกินไม่ได้กินไว
ไม่ได้กินไว
แต่กินจุนะแต่กินจุ
คุณลวิกรบอกว่าน่าทานมากค่ะ
ขอบคุณครับนี่แค่หนวดนะฮะนี่แค่หนวด
ขอบคุณค่ะ
ชัดไหมเอ่ย
คุณพัชรีบอกของสดทุกอย่างอร่อยจริงค่
ทีหลังต้องซื้อเขียงพี่ๆทีหลังต้องซื้อเขียงใหญ่ๆเขาเรียกว่าเขียงอย่างเงี้ย เอามาวางนะให้ตัวใหญ่ๆนิดนึง ได้ยังพี่ต๋องบอกผมเลยนะชื่นชอบส่วนไหน เดี๋ยว ได้ยังครับพี่ประมาณนี้ ซูมเข้ามาซูมเข้ามา
ได้
มาแล้วค่ะหนวดหมึกยักษ์
ฮะใช้พอได้ยังไม่ได้ย่างเพิ่มได้นะครับย่างเพิ่มได้ นะครับค่อยๆกินไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน
กินวันล่าสุดแล้วครับ
ได้เลย นะแต่ถ้าไม่ไหว อย่าฝืนนะครับไม่ไหวบอกได้เลย
ร้านนี้อร่อยจริงค่ะไปกินมา8 รอบแล้วค่ะ
นะขอบคุณมากๆเลย โอ้โห
คุณธนาบอกกินเลยค่ะพี่
คือจะบอกว่าใช้ที่คีบอันเดียวไม่ได้
สวัสดีค่ะ
เนี่ยแอดมินใช้ที่คีบอันเดียวไม่ได้
โอ้ my god
ใช้ที่คีบ2 อัน นะครับ
ลูกค้าบอกระวังเขียงพริกนะคะ
โอ้มันอย่าขยับมาหน่อยขยับถอยหลังเดี๋ยวเอาให้แห้งกระดิ่งหน่อยนึง อ้าว มา
แค่หนวดก็เต็มเขียงแล้วค่ะ
แค่หนวดก็เต็มเขียงแล้ว
วันนี้คนไม่เยอะค่ะลูกค้ามาได้เลยนะ
walk in ได้เลยนะครับ